สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมกระเพราช้างนะครับ หรือเอ่อบางก็เรียกว่ากระกระเพราควาย โหระพาช้างก็มี นะฮะหรือภาคกลางจะเรียกว่ายี่หร่านะฮะเนี่ย ก็คือลักษณะต้นใบมันจะคล้ายๆกระเพราแต่ว่าจะมีขนาดที่ สูงใหญ่นะฮะใบขนาดใหญ่กว่านะครับ กระเพราช้างหรือกระเพราควายพวกนี้เนี่ย เขาเป็นต้นไม้ที่มีความพิเศษก็คือว่า ในหน้าในหน้าแล้งนะครับ ที่ขาดน้ำเนี่ย เขาจะ ทิ้งใบสลัดใบทิ้งหมดนะครับ เหลือเป็นต้นแห้งๆคล้ายกับต้นที่มันตาย แต่จริงๆแล้วไม่ตายนะครับ อย่างกะเพราช้างกลุ่มนี้เนี่ยนะมีอยู่จำนวนมากอยู่กันมาประมาณห้าปีแล้ว ก็สลับผลัดเปลี่ยนออกยอดใหม่ทุกทุก ทุกหน้าฝนนะครับหรือถ้าหากว่าหน้าอื่นถ้ามีน้ำเพียงพอเขาก็สามารถ ก็ให้ใบ ได้แต่บางส่วนก็อาจจะหงิกงอเนี่ย อาจจะมี เพลี้ยลงบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ ก็ดีก็ดีนะครับเนี่ยแถวนี้ใช่หมดเลยครับ กระเพราช้างหรือกระเพราควายนะครับ หลายท่านอาจจะเคย ได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่รู้จัก นะครับ ที่ว่าภาคกลางเรียกว่ายี่หร่านั่นเองนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยทานนะครับไม่เคยเอาไปปรุงอาหารก็ใช้ได้เหมือนกระเพราทุกอย่าง รสชาติกลิ่นคล้ายกันนะครับคล้ายกันเหมือนกันเลยก็ว่าได้ แต่อาจจะมีกลิ่นที่ไม่ฉุนมากเท่ากับกระเพราแดงนะครับ ก็ รสก็ไม่เผ็ดมาก ถ้าใส่มากๆก็เผ็ดเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ